ที่จังหวัดลำพูนกันนะฮะ มหกรรมชาติพันธุ์ลำพูน เกิดขึ้นภายใต้แนวคิดอุ่นงันวัฒนธรรมครับ งามล้ำวิถีชาติพันธุ์มหัศจรรย์นครลำพูนนะครับ ณ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเชิงสะพานท่าขามจังหวัดลำพูนครับ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำพูนร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายและพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดลำพูน จัดงานมหกรรมชาติพันธุ์ลำพูน ตามโครงการลำพูนเมืองแห่งการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และอัตลักษณ์วิถีสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ภายใต้แนวคิดอุ่นงันวัฒนธรรม งามล้ำวิถีชาติพันธุ์มหัศจรรย์นครลำพูน และงานการท่องเที่ยวชุมชนแบบพื้นที่สูง Nice Weather at ปงผาง อากาศดีๆที่ปงผาง ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการจัดสวัสดิการบนพื้นที่สูง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤษภาคมนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ
น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งกิจกรรมในงานนะคะ ก็มีทั้งเรื่องของการคัดเลือกตัวอย่างกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความโดดเด่น ทั้งด้านวิถีชีวิต วัฒนธรรม และสามารถพัฒนาต่อยอดสู่การท่องเที่ยวเชิงชาติพันธุ์ ประเพณีวัฒนธรรมมาร่วมงานถึง ห้า กลุ่มนะคะ ได้แก่ไทยยอง ไทยลื้อ ไทยยวน มอญ และกะเหรี่ยง มีขบวนแห่วิถีชาติพันธุ์ มหัศจรรย์นครลำพูน มีการแสดงแบบแฟชั่นโชว์ด้วยนะคะ ลำพูน Creative Ethnic Fashion สร้างสรรค์อย่างสร้างสรรค์สร้างอย่างสร้างสรรค์ค่ะ และยังมีการประกวดการทำอาหารชาติพันธุ์ สร้างสรรค์สุขภาพ และยังมีการเสวนาด้วยนะคะ ชาติพันธุ์สรรสร้างสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับ